มักหน่อยบ่
บ่นะบ่แม่นน้อยนี่นะ
เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ตำบักเตียงบ่
จะมักซำใดเจ้ามักแตง
<laughs> เดี๋ยว
มักซันเด้อ
เฮ็ดใหม่ดูเฮ็ดใหม่ดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนำเบิ่ง
ตลกหลายเด้อ FC
นี่จะเป็นสูตรอันนะสาวเกตกับสาวเมาตำอันนะขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น
ไป บ่แม่นสูตรข่อยสูตรข่อยแล้วอยู่นำข่อย
แบบใดสูตรเจ้า
บ่บอก
จะพ่อก็จังรักอันนะเชื่อในจะไปแล้วก็ฉันจะว่าจังซี่
มาจัดได้ก็บัด ถ้าจดเด้อ นะ
เพื่อนชาวเมาหรือว่าบ้านชาวเมาก็ ตอนหับอย่างสดชื่นก็คือตำขนมจีนทุกคน อุ้ย มาลินมาแอนน้ำสาวเผาบางกองบ่ผิดหวังเด้อทุกคน มีแต่ผู้ตาหักแล้วก็ใจดี สบายดีทุกคนสบายดี บ่าวใส่ สตูดิโอหรือว่าใส่สตูดิโออยู่บ้านอันนะ ปูนย่างอยู่ อันนะเมืองนองเด้อทุกคนเด้อ อยู่ชนบทคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมมายามผู้สาว สาวเมาทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินตอนรับเฮามื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้กินหยังเนี่ย ลุยทุกคนไปกันสาวเมา
ยายเด้อ
ฮะ มาไปเฮ็ดเอง ปาด
สิเอาไปนำนี่นะกาสิเอาไป
ไปหา <laughs>
<laughs> เอาไปใส่นำนี่นะน้อง
ขึ้นเพื่อนจ้า
ขึ้นเฮือนบ่
โดย
ปลากันยามแรงๆจะไปตักตลอดไม่เหนื่อยเลยบ่น้อง
แม่น
ปลาทุกคน
ขยัน
สาวเมาโตน้อย แต่เพิ่นโตใหญ่ใจใหญ่เด้โตน้อยใจใหญ่
เบิ่ง
เพิ่นตัวใหญ่
ทุกคน
<laughs>
โตน้อยใจใหญ่ทุกคนเอา60
อ่า
กิโลจัดไป
น้ำหนักน้ำกับน้ำหนักเหลาคนละเรื่องเลย
แม่น
<laughs> อีเลีย เพราะว่าทาง
น้ำหนักเจ้าจักโลเนาะ
บ่
บ่ฮู้
น่าจะประมาณ
22 โล
40กว่า
<laughs>
แต่น้ำหนักน้ำมันน่าจะ60กว่า เอาอีเลียคอยหาบแล้วมื้อนั้นน่ะ
เอา
ไม่ใช่
<laughs>
บ่แม่นนะอันนั้นละตุก
ขนาดตุกนั่นก็หนักแล้ว
อันนี้ละเป็นคู่
คู่มันก็แฮงหนักกว่านั้นมันใหญ่กว่า1
บ่นะ
2 3
อึด
อย่าว่าฮึดมันอยู่
โอ้ยเอาแม่ มันสิคำแล้ว
1 1 2 3เปิ
โอ
ด แบบนี้ทุก้วันบ่เนาะ
แม่
ปาดเดี๋ยวจะพออยากได้ผัวเนาะ
<laughs>
อยากได้มีผัวน่ะมาหามน้ำนี้
แม่พอเพิ่นจังเอาผัวนี่แหละเพิ่นแข็งแรงอยู่เด้
โอ้ โห
ให้ผัวให้ผัว
ทุกคนเลย ตัวน้อยใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย
ใจจนลอยโพดโพอหยัง รองเท้า
เกือบขาด
ใส่เท้าเปล่าแล้ว
บ่ได้ขาดมันหลุด
หลุดเลยบ่ โอ้ หนัก น้ำหนัก ส่งเอามานึกพี่น้อง <laughs>
โอ้ทุกคนวิธีสาวลาว ยามแรงๆตักน้ำ เบิ่ง ป๊าดเก่งๆดีทุกคน สุดยอดหลาย
ไปได้
เจ้าเฮ็ดไร่อยู่ผู้บ่
โดย
ปลาเห็นยังอันนี้
ระหว่างมักแตงสามหน่วยนี่น้องสิเลือกแบบตัวใดน้องมักที่สุดมักแตง
มันชวนน่ะ
บันส่วน
สามหน่วย ฮะ
มันชวนสบายดีโดย
บันส่วน
ตัวใด
สบายดี
สบายดี
ตัวน้อยจะมักน้อยบ่
บ่นะบ่แม่นน้อยนี่นะ
เห็นยังอันนั้นน่ะ ตามมักเตียงบ่
จะมักส่ำใดเจ้ามักแตง
<laughs> เดี๋ยว
มักชันเด้อ
เห็นไหมดูเห็นไหมดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นนะเบิ่ง
ตลกลายเด้อ FC
หยอกเด้อน้องๆหยอก
มักแตงน้องๆก็ปลูกเองทุกคนเลย ปลูกมาแต่ไร่มาเยี่ยมมายามมื้อนี้มาเนาะบ่ใส่เนาะ
แม่นมาเปลี่ยนบังเอิญเลยดิ
มาอาหารแม่น
บังเอิญเลย
บังเอิญเลยทุกคนเลย
มักแต่งกันยาว สักกระเบื้อกันยาว
ยาวแต่สั้นเนาะ
แม่นไป
โอ้ตัว
กินได้บ่
มาเด้อทุกคนมาเด้อทุกคนมาชิม
ปลา หอมหลายเนาะมักแตงไห้เนาะน้อง
บ่ใส่มากก็ได้ชิมซิมือ ตำขนมจีนทุกคน
อย่าให้ อายกินนำได้บ่
ได้
ได้
อ๋อคิดว่าบ่ให้อายกินอายก็สิเมื่อเลยเด้
เนี่ย คนงามเฮ็ด
เมื่อ
บ่
เป็นจังไดเนาะสาวเกตมามื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำเลยบ่มาเล่นเฮือนสาวเมา
ให้
กินแล้ว
กินอาหารหยังมื้อนี้น้องคืองามแท้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงอะบัง
อืม
จ้า
กะ
แกง
บัง
จาบัง
อาบังเออ
ก็คือแกงหน่อไม้
โดย
โอ
อันนี้ก็จ้าบังว่าจึงงาม
้เจ้าไปหาเองบ่
บ่ได้
หน่อไม้หลายบ่น้องหมู่บ้านเจ้าบ่น้อง
จ้ายัง
ก็บ่ได้หลายปานใด
กายก็กิน ตำมักหุ่งดีนี่
โอ้โอ้หากินตำบักหุ่ง
เพราะว่ากินหอเสือก็จนกินยังบ่ลงเนาะ
โอ้ ปลา
โอ้กินฮอดเสื้อเขาลักบ่น้องเมื่อคืนนี้บ่
แม่น
เขาลักเสื้อ
รักเสือ
จักพื้นน้อง
เก่า
เก้าพื้น
เก้าพื้น
ราคาเท่าใดน้องซื้อรวมทั้งหมดนะ
ก็ได้อยู่เด้
กว่าล้านเนาะ
แม่น
ปลา
เพราะว่าในหมู่บ้านเฮาเขาเจ้าขายเครื่องมันแพงเนาะ
ซิมก่อนเด้อ
เป็นหมู่บ้านที่มันนอกกับตัวเมืองทุกคนเลย ป้าทุกคนเลยอาหารแซ่บๆมาเลยทุกคนข้าวปุ้นแล้วก็มักแตงให้พี่น้องเอ้ย
แอน
ป้ามาให้เขากินแน่
ชิม
โอ้เจ้า
อ้าว
นี่นะ
ให้แท้บ่
ให้แท้
นี่นะ
ป้าผู้สาวให้แท้มา
อ้าวนี่นะ
ชิมชิมชิมเลย
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งได้บ่ชิมได้บ่ ได้บ่ผู้สาว
เฮ้ย
ได้
เอาน่ะ
มาเด้อทุกคนเด้อผู้สาวใจดีทุกคน
เอาน่ะ เออ เป็นยังหือ
อ่ะบ่
โอ้
ล้างมืออยู่บ่
ล้าง
ไปกินกัน
ล้างแล้ว
แล้ว
แซ่บเนาะมักแตงไห้เนาะ แซ่บเด้อ
มันแตงไห้เนาะ
หวานๆ
เป็นมาแต่งกันมีหลายคนมักเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บทุกคนเลย
บ่ อันน่ะคนล้างอันน่ะผู้ชายหรือผู้หญิงน้อง
ใช่
รักเชื่อเจ้าเนาะ
แต่แล้วผู้ชาย
ผู้ชายละ
ล้างอันน่ะผู้ชายบ่ มีหยังแน่น่ะมีเสื้อแล้วก็
ด้วยเหรอ
กางเกงใน
ปะโต
เอาหมดเลย
เอาเบิดเลยเสื้อชั้น
กางเกงในก็หมด
กัน
ใน
เสื้อชั้นใน
แล้วก็ กั้งที่ตากเสือก็เบิดเลย
เอาเบิด
หมดเลย
หมดเลย
เลย
โอ้ย
กางเกงในแล้วก็เสื้อใน
พี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็กั้ง
ดัง
แล้วก็เสื้อยาว ทรงยาว
แมน
เอาเบิด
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 บ
บ่เหลือหยังเลย
แส่ดงว่าเจ้าบ่งามมันก็จะบ่เอาเนาะ
แม่
โอ้ <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อทุกคน
คนงามแล้วจึงเขารัก ทรงเสื้อพี่น้องเอ้ยกางเกงในก็เบิดเขารัก
หยอกน้อง เขาก็รักของคนงามๆเนาะ
หืม
คนขี้ไล่คือเบาใส่ได้ทิ่มไว้คือสิบ่เอาดอก
ยื้อเบาใส่เอาเมียนไว้
เอาเมียนไว้ใส่ถามไอ้นี่ปะไว้ในนั้นเลยมันเปียกเด้
นั่นเลยนั่นเลยอยู่ใส่
เบิ่งนี่พี่น้อง มักแตงไห้เห็นบ่หน้าตาสิเป็นแบบนี้เด้
อืม
มันก็สิหอมๆเนาะเนาะสเกตซะมาเนาะ
เอาอีกแล้วเอ้ยละ
คือกันกับหน้าใครบ่มักแต่งนะวะ
ปลาเมื่อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องกับ
เลยเราเอ้ยเจ้ามา ให้
มานเลยทุกคนเลยมานอาหารแซ่บๆก็คือมัก
เกียรติ
เมีย
แตงกับตำข้าวปุ้นน้องสิเฮ็ดตำข้าวปุ้น ตอนนี้น้องก็สิมาแบ่งอีกได้เอหลีเด้พี่น้องเอ้ย
มักแต่งก็ใหญ่ใหญ่แต่ว่า
ใหญ่แต่สั้นเนาะ
โอ้
สันมันพอดีแล้วจังนี้มันสิบ่จุก
สั้นลาย
แสดงว่า
อะนะ
กินน้ำแบบปากเนาะซะ
เจ้าปลูกบ่ถึกวันเด้น้อง เจ้าปลูกบ่ถึกวันเด้
เจ้าเคยเห็นอันน่ะต้นยาวกว่านี้บ่
คันเจ้าถึก
เคย
คันเจ้าปลูกนี่ถึกฤดูเดือนใหญ่ก็ใหญ่เด้มักแตงทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้
บ่ ยาว
อันนี้บ่ถึกวันบ่ถึกเดือนจะปลูกเลยเป็นสัน
แต่สากกระเบือน่ะยาวแต่น้อย
โอ้ย
อันบ่ได้อันนั้นตัวใดก็บ่สมพอดีเลยเนาะ
อันสาวเกตเมื่อใดเนาะว่าสิไปนอนป่าไปนอนไห้น้อง แล้วล่ะบ่เสียหญ้าให้
ยัง
ยังบ่ทันได้แล้วบ่เป็นจังได๋ข้าวน้ำซ้ำปลาน้องขาดอีกบ่หรือว่าจังได
โดย ขาด
ขาดจังมื้อแล้ว
ขาด
ลายมือเนาะ
หลายมื้อแล้วเอาข้าวที่บำตาซื้อมามื้อนั้นเป็นจังไดหมดแล้วบ่น้อง
โอ้
หมดแล้ว
โอ้อ้าย
พอแล้ว กินหลายเนาะ
เจ้าไปไสอ้ายเจ้าคือบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
อายคอยผู้หนึ่งหับจ้างไปหับจ้างแล้ว
ไปรับจ้าง โอ้
แบบอายผู้หนึ่งภายหน้า
เขย่าดีๆ
โอ้เพราะว่าเจ้าไถนาก็คือ รถเจ้าเองบ่
เป็นมาทางนี้
บ่
ยืมรถไผ
อายเคย
อ้ายเคย
เขย่าแล้วก็ เฮ็ดคือมักแตงตะกี้นี่อะนะ
แสดงเอาเต็มได้ น่า
คือนะ คือแบบว่า คือไอ้นี่นะ
คือหยัง
คือแบบเคยอะนะ
คือ
เคยหยัง
นี่คือแต่บ่คือ
เคยอะนะปลูกมักแตงอะนะ
หือบ่แท้บ่
สากกระเบือน่ะยาว
จับอันนี้เฮ้ย
เอ๊ะ
แต่น้อย
ปาถนัดเลยเขาจับสองคนสากพี่น้องเอ้ย
จับแบบมั่นใจขนาด
ยานมันลุก
มาเด้อสาวเกตสาวเมาเอิญ FC เด้อถ้าอยากมากินฝีมือน้องๆเอิญนี่
มา FC ค่ะมาจะกิน
มาพี่มากินน้ำกันเด้อ
ฝีมือ
ใครอยากกินฝีมือค่อยมาเด้อ
นี่
มาจาเด้อ
ค่อยเสร็จให้สุดฝีมือคำใหญ่ๆโลดนะ
กินแล้วติดใจ เอ้
อะไรๆคือเห็น
ย
เอ้า
แกะนะ โอนแอบมาฮะนะ แต่
เจอ
ได้
เจ้าโยน
ปลาเต
มาเด้อ
ยังปลาหน้า
มุกกอง
ระวังแม่กูเสียบ
ค่อย
โอ้
นี่จะเป็นสูตรอันนะชาวเกตกับชาวเมา
ไปเลย
ตำอันนะขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น
บ่แม่นสูตรค่อยสูตรข่อยแล้วอยู่นะค่อย
แบบใดสูตรเจ้า
บ่บอก
จำพ่อก็จังรักอันนะเชื่อในจะไปแล้วก็ยันจะว่าจังซี่
มาจับไปกับบัด ถ้าเจาะเด้อ ฮะโย
นะนะ
จำพ่อก็จังรักไปเลยก็ยันจะว่าจังซี่แหละ
เอาอะไรอ้วงเลย
ขั้น คือบ่ตำเอาเนาะ
ตามอย่างกระแตกอันไหม
แตกบ่ ไปแล้วมักแบบตำอะนะ
ถ้าเจาะเด้อมั้ง
ตำแห้งๆอะนะ
ใส่ไหม
ตำแห้งๆให้มันนัว
เด้อ อยู่ข้างแม่กี่
เอาให้นำเลย
นี่ใส่น้ำ
ใส่น้ำอีกบ่
โอ้มัก
ปลา
แบบมันบ่ละลาย
น้ำเนาะ
บ่นัวน่ะใส่น้ำน่ะ
นะสังเกตให้ใส่นำ
ใส่ปลาแดกละลายอย่าใส่เกลือ
เออ ใส่
ใส่ไปเลยก็
บ่ต้องใส่เกลือได้เนาะ ใส่เลยปลาแดก
เนี่ย
ว้าวน่าอร่อยมากเลยครับ
ปลา ยาวเนาะ เรียบร้อย
มาเลย
เค็มเปี้ย
อย่าว่าเด้อเค็มเด้อ
เค็มก็ใส่น้ำตาลเนาะ นี่ป่ะ
น้ำตาล
บ่มี
นี่
มีหยังแน่ตอนนี้
แต่มีแต่มักแตงหั่นแหล้ว
อ๋อกับชากระเบือถือไป
เออ เฮ็ดกะคักเด้อ
มีมักผักอะไรอย่างนี้เนี่ย
คือสิมักอันนี้เนาะจับบ่ปะเลย
กะหล่ำปีปลูกเองบ่
บ่ได้
ซื้อเอา
ชิมมึงดู
โอ
คือเอา
้
มักอีหลีคือว่ายาว
<laughs> จะพ่อจังจับบ่ปะเลยนะแปลกๆเลยเจ้า
จับก็หลุดเนาะ
สาวเมานี่มักเส้นยาวๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้น
ยาว กระปุ่นก็เส้นยาว
ใส่ตีนไก่คักเนาะ
สากกระเบือก็ยาว ต้องใส่ตีนไก่
แม่
โอ้ เจ้าเคยเห็นบ่
เคย
โอ้มื้อหน้าก่อนเด้อ
วันนี้ก็เฮ็ด
มื้อนี้ค่อย
เจ็บท้อง
แดดแล้ว ค่อยแดดแล้ว ปลายาวเป็นกระปุ่นเจ้าบ่ตัดครึ่งเลยเนาะ
ยาว ตัดยางกินยาว
เห็นว่า
มักยาวบ่
มันยาว
ยาวเบิ่งสากกระเบือ้เรากว่า
โอ ยบ่ได้แค่ค้างบ่ได้ค้างคอบ่เนาะ
ไปคล้าย
ฮะ
<laughs>
ข้างคอยาง
เนี่ย
มัน
ๆมันมูตับ
กินยาวเด้มันก็ค้างคอเด้
บ่
แซ่บเลยเนาะ
ทางคอเขาก็เกอะ
เออ
ลองซิมเบิ่งไหม
เอา
บ่ใส่
เจ้าชิมเจ้าแชบก็เสียใจเจ้าแหละ เป็นไรไอ้
ติเดียว
แซ่บนะ
แซ่บแล้ว บ่เค็ม
แซ่บ
บ่หวาน
จะเราเบิ่งบ่เชื่อ
เอา
อย่าเด้อ
ให้ค่อยแก่ให้บ่
อ้าวนะเจะลองซิมเบิ่งนะ
เอา ใช้บ่วง
มาเจ้าสาวเกตป้อนให้บ่าวใส่นี่เด้อ
ป้อนให้ก็ได้นะบ่มีปัญหานะสิตักให้คำ
บ่ว่าเก่งใจ
นี่บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเลยบ่เนาะ
ใหญ่ๆเลย
อาปาก
ปอเฉพาะ
เอา
สาวเมาบักตอน
บ่ว่าแล้วครับ
เอาหน่อยนะ
ใหญ่ๆยาวๆทุกคนเลย
เอาสั้นๆก็ได้นะ
เอาสั้นๆ
อาจจะ
ปลา
เอาอุล่างกันนะคะค่อยๆอ่ะ
ยานบ่าวใส่จังไหน
เอาบ่าวใส่
อย่าเฮีย
ครั้งแรกในชีวิตของสาว
ผู้สาว ผู้สาวป้อนให้
อย่าหัว
<laughs>
เอาแม่
แม่
เดี๋ยวมันจะออกเดี๋ยวมันจะออกทางดังอ่ะนะ
เบิ่งมือมันสั่นเลยเด้ โอ้ยโอ้ย
เป็นยังไง มาเขตนี่สาวลาวเป็นยังไง
สุดยอดม่วนหลาย
สุดยอดเนาะ
ม่วนม่วน ม่วนอีหลี
แม่นเขาเจ้าบอกให้คุยเห็นบ่ป้อนมาเลยอยากกินหยังเขาเจ้าป้อนเลยทุกคนเลย
พอดีบ่
เจ้าบ้านยังเจ้ามา
เจ๊บอย
เดียบอยเดียบอยไปว่าหยังจางเกลือ
เกลือ เกลือ
เค็มเกลือ
แล้วก็บ่พอ
บ่พอเกลือ
ใส่ไหม
บ่พอเกลือ
ใส่อีกเอา
เอาใช่ไหม
บ่ใส่ปลาร้าซื่อก็พอใส่ปลาร้าบ่ใช่นี่เพราะว่ามันจะได้นัวกว่า
หืม
มันเค็ม
ใส่ปลาร้าบ่ ใส่ปลาร้าก็ใส่
แล้วก็ สุดรสพอแล้วหวานอ่ะ
ปลาขักอะไรนั่น
ขยา
เขย่า
เขย่า
ยาอะไรเฮ็ดได้ต่อ
<laughs> มาเด็กอ่ะ
อย่าเลย
เอ้ยไม่ได้ต่อ
จากไหน มันขึ้น
มันขึ้น
บ่ยอกเด้อ FC
ตลกลายทุกคนเลย
เพิ่นก็ไปแล้วนะผู้
เฮ้ย
ปลามันบ่
ประมาณบ่
เคยเหรอ
แม่น
จะลองวะ
บ่เอาอันนี้รถนี่
รีรี
รี
รี
รีโอ้รีแปลว่า
สักไม่ขยุ่งบ่เนาะ
บอกแล้วบ่ฮู้
ปลา
ดำดำเนาะ
ดำมาดีเนาะ
ปันของพลังเอาซื่อ
โดนแล้ว
<laughs> ดำแท้ดำหวา
ข้าวสารน่ะมาแกะมาแล้วซื้อไหม
บ่มีเงินนะ
ชื่อ
เออ
โอ้ยมาเด้อครับกินนำกันเด้อ
กินมาบ่ใส่สปอน
ฮะ โอ้โพดโพ เจ้าคันเจ้ากินคนละครึ่งก็กินนะ
อดใจบ่ได้เลยกินก่อน
หืม พอแล้ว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 
น่ากินน่ากินส้มตำทุกคน
น่ากินที่สุดก็คือ
อืม
สาวเมา
สาวเมาบ่โอ้แซ่บเนาะแซ่บกว่าส้มตำอีก
เป้าใหญ่จัดได้นะเป้า เอ๊ะตั้งงานเหรอ
ใช่ไหมเฮากูบ่ติดมัน
มา
บ่ติด
ติดที่คาน คานทรายนี่
แซ่บหลาย
อ๋อ มันยาวโพด
การเวลาสัมภาษณ์พ่อเฒ่าใช้ได้เห็นบ่
เดี๋ยวเลย
อ๋อ
เขาบอกค่อยๆเด้
แม่นๆ
ผู้สาวเขาบอกเสียงดังแล้ว
แต่สาวเมาเลยสาวเมาบ่ต้องติดไมค์แล้วเนาะ
เออ
ดอยดอยดอย
เอาละมา
เอาเลย
เอา
เอาจะเลย น่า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 
คำใหญ่ๆ
มื้อนี้บ่าวไซก็โชคดีที่ได้มา เฮือนสาวเมาหรือว่าบ้านสาวเมาก็ ต้อนรับอย่างสุดซึ้งก็คือตำขนมจีนทุกคน อุ้ย มาลิ้นมาแอ่นนำสาวเผ่าบางกองบ่ผิดหวังเด้อทุกคน มีแต่ผู้ตาฮักแล้วก็ใจดี
เกลือกันเลย
อันน่ากินน่ากินส้มตำแม่นผู้ใดตำก่อน ฟ้ายกมือเลยแสดงว่าผู้นั้น <laughs> ยกมือเลยผู้นี้ตำมาเฮาก็มาลองสิมือมาทุกคน
เอ้ย
นี่ ลองสิมือสาวเมา
ใครอยากกินฝีมือคอยมาเด้อ
มาเด้อ
สิตำให้
แต่เจ้าต้องซื้อมาเด้อเพิ่น อันนี้
ซื้อมาแล้วค่อยตำให้ บ่ยาก
เนี่ยทุกคนคำใหญ่ๆเลย อัน หนึ่งสองสามมับก็ให้
Action
คำโตโต้อะจ้ะ
เฮ็ดแต่ก็
แซ่บอีหลี มันบ่เป็นน้ำเนาะ
ว่าบ่ได้ใช้น้ำบ่ได้ใช้
เออนะ สบายแล้วใส่น้ำ
บ่ปกติ
จะว่าให้ใช้นะ
ใส่น้ำ
มันต้องมีใส่น้ำปลาแดกก็มีแล้วเนาะ
จะว่าให้ใช้น้ำสปลา
น้ำปลาแดกบ่มีเลยเนาะ แปลกๆ
เป็นหยังบ่ฮู้แปลกๆ
<laughs> อันนี้นะมันปกติมันก็ต้องเป็นน้ำอยู่แล้วนะก็เลยแบบบ่ให้ใส่น้ำอะนะ
แปลกๆก็ซุมเจ้าได้ซื้อปลาแดกตัวที่เคยใส่ แปลกตัวที่ซื้อนั่นแหละบ่แม่นแปลกเคยใส่
ใช้ปลาแดกบ่เป็นน้ำเลย
อะไรอะไร
เออ มา ทำงานก็อะไรเนี่ยจ้ะ
อืม มันแตงแซ่บแซ่บ มันแตงจริง
แตงกวา
มันแตงจริง
ผักเอาผักแม่เด้อ บ่เอาเด้อผัก เอ็ดบัตรเด้อไปจ้าเด้อบัตร เอ็ดกงแก้วเด้อเอาเด้อเอ็ดกงแก้ว
ทำไมมันเปล่าละถึงแรงจะจ้า
ไปเช่น
เวลาดำ
เขาให้เฉยเนาะเดี๋ยวจะไปเพราะว่ารู้จักกันเนาะไป
บ่สาวเกตสาวกาดสาวเมาคันเจ้าไปกลางคืนนี้พ่อแม่เจ้าบ่หายบ่
บ่ มีแต่ไปซื้อเครื่องบ่ได้ไปเห็นหยัง
คือว่าไปกับผู้บ่าวบ่แม่นบ่กลางคืน
ไปแค่สามคน
อ๋อคือว่าไอ้พ่อแม่จะว่าจะไปกลางคืนนี่ไปกับผู้บ่าวโลดบ่แม่น
แต่ไปสามคนเห็นผู้บ่าวผู้หนึ่งก็จับเลยหยัง
จับ
โอ้ย
อีหลีบ่
สิจับผู้บ่าวอีก
จับผู้บ่าว
บ่แม่นผู้บ่าวสิจับเจ้าบ่
บ่
ข่อยสินอนทาในทางเลยบ่เห็น
ผู้หนึงจับแอวผู้หนึงจับหัวผู้หนึงจับขา
ตอน
แล้วผู้หนึงล่ะ
ผู้หนึงจับแอว
แท้บ่จับแอว
เอ้า
แท้บ่จับแอว
แท้
ข่อยเขาบ่อยากจับแอวเขาอยากจับแนวอื่น
เอาเลยมาเอาเลยหมดเลยมั้ง
จับได้ยังเนี่ย
สาเหตุอีหยังที่น้องคันเห็นผู้บ่าวคนหนึงอยากจับเลยเอาบ่แม่นจะจับเด็กน้อยบ่
รุนแรง
จับคนเอาเงินนะ
ตอนกินเบียร์ทำบิดอยู่กันคอยแหละผู้บ่าวดงนาซานมาเล่นเนาะไปผู้เดียวบ่รู้จักเพื่อนผู้สาว
บัดผู้สาว
บัดชุมข่อยห้าคนผู้สาวกินเหล้าเนาะ บัดนี้เรามาผู้เดียวอัดประตู
ไปใส่กับบ่ได้
ไปใส่บ่ได้แม่นบ่ได้ข่มขืนนะ
โอ้ยพี่น้อง
บ่ได้ข่มขืนเนาะ
ระวังเด้อมาเฮือนสะเมาเด้อคันถามมาผู้เดียวมื้อนี้ใครเขามาส่งเด้
แม่จนขนาดเราขอว่าเออ
เออ
ไปถ่ายก่อนนะก็ว่าสิไปใส่ไปถ่ายก็บอกว่าเออบ่ต้องไปใส่ถ่ายอยู่ใส่ถุงก็ได้นะค่อยไปที่มืออื่นบ่น่าหรอปะบ่กล้าเอ้ย จำเป็นปล่อยแล้วแหละ
ปล่อยหยัง
ปล่อยให้เราเมื่อ
อ๋อ
เราอยากเมื่อ
แล้วให้เลยบ่จะคำคืนนะ
เกือบสิให้เลยแหละ
จนละห้องเนาะ
เจ้าจักคนห้าคน
หาคนผู้หญิง
หาคน
ผู้ชาย
หนึ่ง
เอ้ย เอ้ยเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
คือ
อย่ามาผู้เดียวเด้อมาเฮือนก้อยเด้อไปเอาอีหลีเด้อ
มื้อแรงก่อนสิมาคนเดียว
เจ้าชูคักแล้วเนาะ
โอ้นะ
เอาสุแบะเด้มัดตีนมัดขาเลย
<laughs> เอาแล้วนะ
อย่าห้องเด้
เออนะ
อย่าเจ็บอ่ะ
หอมแค่เอ็ดอ่ะพี่เยอะๆงับดา
บ่แม่นบ่แม่นเบาไซบ่บ่แม่น สาวเมาสาวเกตบ่สิห้อง
พยานตัวเจ้าและสิห้อง
ได้
บ่ได้
เห็นว่าเบาไซมาหากลางคืนน่ะเอ้ยพี่
คอยบ่ได้เว้าซั่นนะ
เขาจะเห็นจะจับเลย
จับเลย
จับเลย
จับกระโตได้
ดีใจเดี๋ยวมื้อแรงก่อน
อ้าวเขามาที่จับผู้บ่าวนี่เพื่อหยังน้องจับ
เพื่อแบบ
<laughs> นั่นเลย
อิหยังน่ะคนเราบ่เข้าใจเด้
เอาตรงๆเนาะ
เวลาคอยอยากไปมื้อหน้ามื้อไหนก็คอยอยากฮู้ สบายคอยสิเกียมไว้
อืม
เพื่อ
เก็บยังไง
ก็เวลาเคยเห็นสุมเจ้ามาเฮือนคอยเนาะ บางทีก็ซื้อหมักแตงกวาหรือว่ามันหยังก็ บ่ได้นะ เห็นกะมีแต่ยาวๆเบิด
อ่า
ยาวก็บ่ได้ยาวส่ำใด
อยากอดได้เนาะ ตลก
อ๋อ แต่ว่าบ่ได้คิดอย่างอื่นเนาะ
เจ็ด
ถึงก็คิดไปก็ส่ำนั้นแล้วบ่ได้หรอกนะ
อ๋อ
เพราะผู้ชายสมัยนี้ก็ย้านผู้หญิงคือกัน
โอ้
บ่าวไซบ่ได้ย้านเด้อ เขาจะจับ
เพราะว่าซุมื้อนี้ผู้หญิงบ่ได้ย้านผู้ชายหรือบ่ โอ้ แสดงว่ามื้อหน้าข้อยบ่กล้ามาอีกเด้อผู้เดียว
มาก็ได้ อยู่ตารางข้อยเอิ้น ข้อยสิออกไปหาเอง
เออ คันขึ้นเฮือนนี่แล้วเลย จะล็อกประตูเลย
เจ้าเอิ้นแล้วข้อยบอก เจ้าเข้าระวังโลด
โอ้โห
เดี๋ยวตึกแต๊บเลย
เดี๋ยวๆๆ ว่า
ตลกเด้อ FC
พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามสาวลาวตลกหลายทุกคนเลย
บ่ได้มาคนเดียว เสร็จ
ระวังเด้อ
ระวังเด้อ ระวัง
ใครมีลูกมีเมียอย่าลืมปะมาลูก
เด็ด เด็ดที่สุดก็คือน้องมักจับนี่ ส่วนหลายผัวเขาหรือว่า
จับแล้วเขย่า เขย่าแล้วขยี้
โอ้
เคยได้แล้ว
อีหยังอีก สาวเมานี่ แล้ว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 
บ่ฮักเขย่าบ่ได้ติ
มาเขย่าบ่ได้ ถ้าเมาฮู้เบิดนะ
ก็ขอให้ได้แฟนงามๆ เด้อ
แม่น
ถ้า
บ่อยากได้นะแฟน
อ้ายก็
จะได้ผัวโลด
ถ้า
เมื่อแหละ ยันฝนก็สิตกนำ
ฮะ
ถ้าจะได้แฟนแถวๆ นี้ก็มีตัว
เออ จะเอาชุดก็คือ
อีหลีบ่ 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 อีหลีบ่
จะเอาผัวเลยบ่
เอาผัวแล้วแหละ
เจ้าบ่ได้แนมอยู่เทิงเลย สิลบดีๆ นะ
เออ ลืม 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 ก็มันจากแนมนะ
อีหลีพี่น้องเอ้ย สาวลาวนี่แนมตลอด
ยาวๆ แนบมั่งแนมเลย
เอ้า
ตาเป็นหยังโน่เว้ย
จะได้กะ อ้ายกลับก่อนเด้อน้องเด้อ โดย บ้านสวน บ๊ายบาย
บ้านสวน บ๊ายบาย
มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
โดย